แน่นอน ด้านล่างคือตัวอย่างสคริปต์รีวิววิดีโอเกี่ยวกับ Suzuki Vitara Hybrid สี่คูณสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ในรูปแบบภาษาไทยความยาวประมาณ เก้าร้อย คำโดยมีการกล่าวถึงทุกหัวข้อที่คุณระบุ รวมถึงประโยคเปิดช่องไทย Precision Drive สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องไทย Precision Drive วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากค่าย Suzuki นั่นก็คือ Suzuki Vitara Hybrid สี่คูณสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งในปีนี้มีการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอก ภายในระบบขับเคลื่อนรวมถึงเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยที่น่าสนใจมากๆต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่มองหารถ SUV ที่ประหยัดน้ำมันแต่ยังพร้อมลุยได้ทุกเส้นทางรถคันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ใช่มาติดตามกันเลยครับ เริ่มจากภายนอกของ Suzuki Vitara Hybrid สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้มาในดีไซน์ที่ดูทันสมัยขึ้นมาก มีความเฉียบคมในทุกมุมมองกระจังหน้าแบบใหม่มีเส้นสายโครเมียมเพิ่มความหรูหรา พร้อมกับไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่ปรับระดับอัตโนมัติ และไฟ ดี อาร์ แอล รูปตัว L ที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวอย่างลงตัว กันชนหน้าและหลังดีไซน์ให้ดูแข็งแกร่งเหมาะกับการลุยทุกสภาพถนนและสิ่งที่น่าประทับใจคือการยกระดับช่วงล่างให้สูงขึ้นเล็กน้อย ซึ่งช่วยในการขับขี่บนเส้นทางขรุขระหรือทางลุยได้ดีขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายใหม่ก็ดูสปอร์ตและลงตัวกับภาพลักษณ์ของรถอย่างมาก สีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดสีรวมถึงโทนทูโทนที่ได้รับความนิยม ภายในห้องโดยสารของ Vitara รุ่นใหม่นั้นได้รับการปรับปรุงเพื่อความสะดวกสบายและทันสมัยยิ่งขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบใหม่มาพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัล และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มวัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง รองรับการปรับไฟฟ้าสำหรับฝั่งผู้ขับขี่ เบาะหลังพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระซึ่งเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือทริปครอบครัว พื้นที่ภายในกว้างขวางพอสมควรสำหรับรถขนาดกลางทำให้ผู้โดยสารด้านหลังสามารถนั่งได้อย่างสบายไม่อึดอัด ระบบแอร์แบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์ด้านหลังเสริมความเย็นทั่วห้องโดยสาร ในด้านสมรรถนะ Suzuki Vitara Hybrid สี่คูณสี่ รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรผสานกับระบบไฮบริดแบบ Mild Hybrid หรือ เอส เอช วี เอส Smart Hybrid Vehicle by Suzuki ที่ให้พละกำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ AllGrip Select ซึ่งสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ รูปแบบได้แก่ Auto Sport Snow และ Lock โดยเน้นประสิทธิภาพในการขับขี่ทั้งในเมือง บนถนนลื่นหรือทางวิบากระบบไฮบริดทำหน้าที่เสริมกำลังขณะเร่งและช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงในขณะชะลอหรือจอดนิ่ง ทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถ SUV ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ด้านระบบความปลอดภัย Vitara Hybrid สองพันยี่สิบหก จัดเต็มเทคโนโลยี Suzuki Safety Support ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนขณะถอยหลัง กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และถุงลมนิรภัยรอบคันนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ซึ่งเหมาะมากสำหรับการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชันก็มีมาให้ครบ ทำให้การขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้นในทุกสภาพถนน สิ่งที่ทำให้ Vitara Hybrid สี่คูณสี่ รุ่นนี้โดดเด่นเหนือคู่แข่งคือความสามารถในการเป็นรถ SUV ที่พร้อมลุยด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อในขณะที่ยังคงความประหยัดน้ำมันและรักษาสิ่งแวดล้อมในแบบไฮบริด นอกจากนี้ตัวรถยังมีขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไป เหมาะกับการใช้งานในเมืองแถมยังคล่องตัวในที่แคบแต่ก็มีช่วงล่างที่ทนทานและพร้อมลุยทางลูกรังหรือเส้นทางธรรมชาติได้ดี การออกแบบที่ดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมทั้งภายในและภายนอก บวกกับฟังก์ชันความปลอดภัยที่จัดเต็ม ทำให้ Vitara Hybrid เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม ทั้งครอบครัวคนทำงานและสายเดินทางผจญภัย สำหรับราคาของ Suzuki Vitara Hybrid สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าแข่งขันได้เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มา โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ SUV ที่มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อจากค่ายอื่นที่มักมีราคาสูงกว่าในระดับที่ชัดเจน Suzuki ยังคงรักษาความคุ้มค่าตามแบบฉบับของแบรนด์ญี่ปุ่นที่ใส่ใจทั้งคุณภาพและต้นทุนการดูแลรักษาในระยะยาว สรุปแล้ว Suzuki Vitara Hybrid สี่คูณสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือรถ SUV ที่ตอบโจทย์การใช้งานในทุกด้านอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่ดูดีภายในที่สะดวกสบายเทคโนโลยีขับเคลื่อนไฮบริดที่ทั้งประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่พร้อมลุยและความปลอดภัยที่จัดเต็มเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบหก นี้ หากคุณกำลังมองหารถ SUV สายลุยที่ไม่ละทิ้งความสะดวกสบายและความประหยัด Suzuki Vitara Hybrid สี่คูณสี่ คันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไทย Precision Drive เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆขอบคุณที่รับชมครับ